FC นะครับนะเขาไม่ให้ร่วมเพราะอะไรเขาไม่ค่อยได้สนิทไง ไม่ได้สนิทกันขนาดที่ว่า ยืนหันหลังชนกันอย่างเงี้ยนะอันนั้นเขาเรียกว่า เป็นกลุ่มเดียวกันเป็นสายเดียวกันแล้วก็ร่วมแรงร่วมใจสู้กันมาด้วยกัน นะ แห่งตายขาสี่แยกแน่นอนใช่ไหม โอ้ยรออย่างนี้ก็ไม่มีผลแล้วนะท่านนั้นบอกตรงนะเอาจริงๆนะ ไม่มีผล แล้วเขาก็ไม่ได้เรียกแหละเอาง่ายๆอ่ะงานนี้นะไม่เกี่ยวเลย แอดก็ว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ได้ข้องเกี่ยวอะไรกันสักนิดเลยไม่เห็นพูดเพื่ออะไรเลย ไม่เห็นเอามา วิพากษ์วิจารณ์นะครับเอาเรื่องราวต่างๆนะมาพูดเพื่อเป็นการปกป้องลูกพี่ก็ดูเอ๊ะมันทำไม เขาไม่พูดไม่อะไรเอ๊ะก็ยังคิดอยู่ จริงๆงานใหญ่แบบนี้มันไม่พลาดหรอกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสนิทกันเนี่ยโอ้โห มันจะมองอยู่กันเฉยๆเนี่ยไม่ได้ จะยืนมองให้เขาทำงานอยู่คนเดียวนะมันไม่ได้นะครับมันต้องเข้าไปช่วย ใช่ไหมเคยบอกแล้วไม่เอามัน อันเนี้ยชื่ออะไรนะไอ ชื่ออะไรเหมือนหนังอ่ะเหมือนพระเอกหนังเรื่องอะไรนะ ที่เป็นทอมครูซที่เขาเล่นอ่ะหลายหลายภาคอ่ะติดกันอ่ะชื่อเขาแบบนั้นเลยนะเขาออกมาพูด นะชื่อนั้นเลย ที่ทอมครูซอ่ะที่แสดงเป็นพระเอกอ่ะที่หลายหลายภาคเลยแหละ เรื่องเนี้ย ชื่อแบบนั้นเลยนะเขาออกมาพูดเลยว่าเขาไม่สนิท คือพูดง่ายๆว่าเขา ไม่ให้ความสำคัญอ่ะ แล้วก็บอกว่าสร้างปัญหาให้เขาอีกนะครับว่าเหมือนกับบอก ไปทำให้เขาเสียหายเนี่ยไปพูดเรื่องเขาแล้วทำให้เขาเสียหายหรืออะไรนี่แหละเขาก็ไม่ได้สนิทอะไรขนาดนั้นเอ้า แล้วก็บอกว่าทางนี้เขาบอกว่าหูสู้กันเคียงบ่าเคียงไหลนะครับนะ ทำอะไรก็มา <coughs> เหมือนกับ มาขอคำแนะนำนะทุกเรื่องทุกราวอะไรอย่างเงี้ย แอดก็ว่าเหมือนดูจะสนิทอ่ะเหมือนดูจะจะรู้กันทุกเรื่องแต่เวลาเขาถาม <coughs> เรื่อง งานเปิด นะครับ เปิดสำนักงานเปิดอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ ทางนี้เขาไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ทางนี้เขาไม่รู้เรื่องเลยว่ามีใครเชิญใครมามั่งระดับไอ้ VIP มีใครเอามีใครไปเชิญมามั่งไม่มีเขาไม่รู้เรื่อง แล้วทางนี้เขาก็บอกว่าปอบเรืองก็บอกว่าเอ้าเขาจะไปรู้เรื่องทุกเรื่องได้ยังไงเขาพูดอย่างเงี้ยโอ้โหงานนี้ไม่รู้เรื่องก็แปลกแล้วนะงานเปิดตัวเปิดสำนักงานเปิดอะไรอย่างเงี้ย นะ ไปสนิทภาษาอะไรนะครับถ้าไม่รู้เรื่องเนี่ย มันก็ไม่ใช่สนิทแล้วอย่าไปพูดอย่างนั้นนะครับ แน่จัดแล้ว นั่นน่ะสิอันนี้ทางนู้นเขาออกมาพูดเองเลยนะ FC นะทางนู้นเขาออกมาพูดเองเลยนะ ว่า เขาไม่เอา ไอ้ก็ว่าแล้ว เอ๊ะทำไมไม่เข้าไปยุ่งเลยวะอะไรอย่างเงี้ยไม่ มาพูดพาดพิงเล็กๆน้อยๆ แต่ที่หนักก็คือ นะ ที่หนักก็คือมาเล่นทางลุงป้านี่นะทางจำปาดงนี่ที่หนักๆเนี่ย ทางนู้นไม่เกี่ยวเลยทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาก็พูดแล้วว่า จะลงทางนี้น้อยไปแล้วก็จะไปช่วยทางนู้นโอ้ที่ไหนได้นะครับเขาไม่เอา เขาไม่ให้ความสำคัญถ้าไปงานอาจจะเสียนะ FC นะเอาจริงๆ ถ้าไปในงานอาจจะเสีย อาจจะเป็นต่อนี้อาจกลายเป็นรองสุดกูเลยนะ จากเป็นต่อเนี่ยกลายเป็นรองไปเลยนะอาจจะเสียงานใหญ่ไปเลยพูดง่ายๆเขาเลยไม่เอา ตายแล้วโม้ไว้ตั้งนาน FC นะ สรุปแล้วเขาไม่เอา <laughs> โอ้โม้มาได้ยังไงมันโอ้เขาไม่เห็นคุณค่าเนี่ยถ้าคนภายในเขาไม่ออกมาพูดนะโอ้แอดไม่รู้นะเนี่ย แอดไม่รู้นะว่าเอ้ย ใช่เหรอ แล้วก็บอกว่าโอ้โหเป็นคนนะเป็นคนในเขาพูดยังพูดว่าเป็นคนในเป็นคนในก็คือ คุกคีอยู่ด้วยกันตลอดเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเป็นไปไม่ได้นะครับ นะ มันไม่เกี่ยวกันถึงขั้นจะบอกว่าเวลานอนใส่ชุดนอนอะไรมันไม่เกี่ยวขนาดนั้นเราต้องรู้เรื่องราวใหญ่ๆโตๆเราต้องรู้อยู่แล้วเพราะว่าคุยกันทุกวันไม่รู้ได้ยังไง ความเคลื่อนไหวต่างๆแล้วคนองค์กรเดียวกันเนี่ยก็ต้องคุยกันฟังอยู่แล้วเหมือนลูกพี่มีลูกน้องหลายๆคนน่ะลูกน้องก็ต้องมาคุยให้ฟังถูกไหมว่าทำวันนี้ทำเรื่องอะไรบ้างทำงานอะไรมันต้องคุยกันอยู่แล้วเพราะว่ามันสายเดียวกันแล้วก็ทำงานด้วยกันอยู่ แต่อันนี้ไม่รู้เรื่องครับ <laughs> สรุปนะ ไม่ได้สนิทกันจริงโอ้โหโม้ไปเองครับ FC นะครับ เอาชื่อเสียงเข้ามาเขาพูดอย่างนี้เลยชอบเอาชื่อเสียง ของสุดหล่อนี้มานะครับโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองเนี่ย มาพูดมาโอ้อวดมาอะไรอย่างนี้ไง สรุปแล้วมัน โอ้นี่มัน18นี่ FC โอ้นะ วิตายแล้วนะครับเอาชื่อเสียงเข้ามาหากินก็ยังงงว่าเอ้า ขานั้นเขาก็แอดว่านะเขาก็เป็นคนที่ดีพอสมควรอยู่นะแล้วจะมาคบกับคนพวกนี้อยู่ได้ยังไงคิดว่าไหม แอดก็ไม่คิดนะ อันนี้มัน18นะ FC เขาจะมาคบอย่างนี้ได้ยังไงนะครับโอ้ตายแล้ว มันก็ไม่มีอะไรแดกเลยไหมนั่นน่ะสินะ FC ดูใช้ชื่อเสียงเข้ามาโดยตลอดเนี่ย FC คิดดูสิ อ้างเขาตลอดอ่ะอ้างเขาตลอดอ้างชื่อเขาตลอด แอดก็ยังงงว่าเอ้า งานใหญ่ๆขนาดนี้คุณไม่ไปช่วยเขา แล้วมันจะดูยังไงนะใช่ไหม แล้วไปอ้างเขาอย่างงุ้นอย่างนี้ตลอดเวลาเขาทำงานใหญ่ขนาดนี้คุณไม่ได้มองคุณไม่ได้ไปช่วยแล้วคุณก็ ไปพูดแบบไกลๆอ่ะ ไม่ได้มีอะไรเลยนะ18น้อยไปนะ ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับแต่ดูแล้วเอ้า ไม่ได้สนิทกันนี่โอ้ตายแล้วโอ้โหเอามาพูดอยู่ได้ แค่ไปถ่ายรูปคู่เขาแวะไปเที่ยวไปถ่ายรูปคู่แค่นี้โอ้โหเอามาโชว์โอ้โห เครียดนะ FC นะ อันนี้มันยิ่งกว่า18ใช่ไหมโอ้ตายแล้ว โอ้ย ปวด head เลยไอ้เราก็ยังงงเว้ย แกลุยมาหลายวันแล้วเนี่ยใน3เข้าวันที่3วันนี้แล้วนะเขาก็ยังออกมาพูดทุกวันเห็นไหม วันนี้เขาไปเอาเอกสารหรืออะไรเนี่ยนะครับ เอาไปให้รองนะครับดำเนินการอะไรต่างๆนานาเห็นไหม แต่ทั้งนี้เขาไม่ไปอะไรเลยเล่นแต่อยู่กับ ช่างใหญ่เนี่ย ก็ยังว่างานนี้มันโอ้โหงานหมู่บ้านกับงานประเทศมันคนละเรื่องกันนะ FC นะ งานใหญ่กับงานเล็กนี่มันคนละอย่างที่จริงมันต้องเข้าไปช่วยแล้วไปรอไฟเขียว บอกแล้วหนังสติ๊กไฟน่าจะหลอดขาดไปแล้วนะไฟสีเขียวนะ โอ้โหไม่ขี้โม้เลยนี่วะ เอาจริงๆนะ ไม่โม้ก็แปลกแล้ว เราก็ดูแล้วไม่เห็นไปแตะงานนั้นเขาสักทีเลยนะ ที่ไหนได้คนภายในเนี่ยเขาออกมาพูดเลยเขาบอกว่าเขาไม่เอาแต่นานแล้วเขาว่างั้น ชอบสร้างปัญหาให้เขาเขาว่างั้นเอาชื่อเขาไปพูด เอา ก็ตายนะสิอย่างเงี้ยนะครับเอาชื่อเขาไปพูด ให้เขาเสื่อมเสียไง เขาก็เลยไม่อยากยุ่งไงไม่อยากจะเอาด้วย โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้นะ FC นะโอ้ตายแล้ว โอ้ที่พูดมาเนี่ยที่อ้างตลอดเนี่ยโอ้ นะอ้างฝ่ายเดียว ไม่เห็นทางนู้นเขาพูดถึงมั้งเลย นะ <laughs> จริงๆ ถ้าเป็นคนสำคัญน่ะ ลูกพี่เขาไม่เห็นพูดถึงสักคำเลย ชื่อนี้ไม่ได้อยู่ในสารบบด้วยซ้ำไป โอ้นี่โมนี่โอ้ยตายแล้วเครียดเครียด โอ้ ตาย เราคิดว่าเราเจอ18มานี้เจอมากกว่า18อีกแล้วเนี่ยอาจจะถึง ใช่ไหม นั่นน่ะสิ อู้ตายแล้วคุณดวงใจนะครับสวัสดีครับ แปลกใจแอดก็สงสัยมานานแล้วเอ๊ะทำไมเขาอ้างจังเนี่ยเขาอ้างชื่อตลอดเลยอย่างงู้นอย่างนี้ โอ้เจอขานี้เข้าไปเนี่ย FC เจอขานี้เข้าไปเอ้า เขาบอกนี่โอ้ย เขาไม่ให้ยุ่งมาตั้งนานแล้วเขาว่างั้นเหรอ เอ้าแล้วที่พูดกันที่ยังไงเนี่ย ที่กล่าวถึงอยู่ยังไงเอ้า โอ้ก็พูดไปเองฝ่ายเดียวด้วยโอ้โหFC ลองไปฟังดูเอาเลยกันนะครับโอ้โหขานี้นะครับเพราะหมอบอกโอ้โห นะ เขาไม่อยากจะให้เขาไปเกี่ยวข้องเพราะอะไรทำให้เขาเสียหายเขาบอกว่าอย่างนั้น ทำให้เขาเสียหายมาตั้งนานแล้ว นะเอาชื่อเขาไปอ้างนะครับ จะไปไหนหนีฝนมาไง <laughs> นะเอาชื่อเสียงเขาไปอ้าง แล้วก็ทำให้เขา ไม่ดีอ่ะ เขาก็เลยไม่ค่อยไปสุงสิงและไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวก็คือไม่ได้สนิทกันเท่าไหร่อ่ะไม่ แล้วแต่ทั้งนี้เขาก็บอกว่าสนิทตลอดโอ้เป็นคนที่โอ้วงในเขาว่าเป็นวงใน วงในตรงไหนวะ นะ โอ้ตายแล้วเราเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าโอ้ไม่ใช่โอ้ตายแล้วโอ้ตาย ที่พูดมาเนี่ยทุกเรื่องทั้งหมดทุกเรื่องทุกราวเนี่ยโอ้มันโม้นี่หว่าโอ้ตายแล้ว ไอ้ก็ดูงงๆเอ๊ะทำไมเขาไม่ไปเกี่ยวข้องสักทีนะเขาก็ดำเนินงานมา3 วัน 4 วันแล้วก็ไม่เห็น จะเข้าไปเกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือเขานะ มาเล่นแต่อยู่ทางจำปาดงทางสี่กอนี่นะครับ ก็ยังว่าหาอยู่ โอ้ นะ ไม่เกี่ยวกับเขา เขาเรียกว่าคนละทีมงานเอาง่ายๆเรียกว่าทีมงานนี่เขาไม่ให้ความสำคัญนะคนที่จะทำงานระดับนี้ได้อะบอกตรงนะ FC นะเขาต้องเป็นคนสำคัญจริงๆเขาถึงจะไว้วางใจนี่หมายความว่าเขาไม่ได้ไว้วางใจอยู่แล้ว ใช่ไหม เขาไม่ได้ไว้วางใจอยู่แล้วเพราะอะไรล่ะเพราะว่าถ้าขืนปล่อยให้ไปช่วยปล่อยให้ไปทำใช่ไหม เพราะเผลองานผิดพลาดขึ้นมานี่ผิดพลาดไม่ได้เลยนะงานนี้บอกตรงเลย ห้ามว่าผิดพลาด เอกสารทุกอย่างทุกเรื่องทุกราวนี่ห้ามหลุดห้ามพลาดเลยล่ะ ทั้งมีผู้สืบข่าวนะครับมีทุกอย่างที่เขาคอยจับจ้องอยู่ว่าคุณอย่าพลาด คุณพลาดไม่ได้ นะแม้แต่ตัวอักษรด้วยซ้ำไป เพราะอย่างนั้น เพราะอย่างนั้น จะให้ขานี้ไปช่วยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยแล้วเขาไม่ได้ความสำคัญด้วย แอดดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เลยแล้วก็บอกไปคนวงในโอ้งานระดับแบบนี้วงใน เขาต้องช่วยกันแล้ว แต่นี่ไม่เอาเลยนะครับโม้เฉยๆนะไอ้พี่แดงพูดถึงใครใช่ไหม เอ้าก็ปอบเหลืองไง ปอบเหลือง นะกับลูกพี่เขาไง เราเพิ่งมารู้นี่แหละนะครับว่า เขาไม่ได้ให้ความสำคัญนะครับนะแล้วก็ไม่ได้กล่าวถึงด้วยซ้ำไปมีแต่สังเกตดูไหมมีแต่ทางนี้แหละกล่าวถึงเขาตลอดเอ่ยชื่อเขาตลอด แต่ทางนู้นก็ไม่เคยเห็นมีเอ่ยชื่อนะครับไม่เห็นมีอะไร เขาเฉยๆ โอ้แล้วมีคนภายในนี่แหละเขามาพูด คนที่ภายในที่เขาอยู่ในทีมงานทางนู้นแหละ เขาถึงออกมาพูดว่า เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนนี้เลยเขาว่างั้นเขาไม่ข้องเกี่ยว เขาไม่ยุ่งด้วย นะ นั่นก็หมายความว่าคุณ พูดง่ายๆว่ารู้จักกับแบบผิวเผินนะ ถ้ารู้จักก็รู้จักแบบผิวเผิน แบบ อ๋อ ลูกคนนี้เหรอ ยายคนนี้เหรออ๋อ นะอ๋อคนท้ายบ้านเหรอโอ้ นะแค่นั้นเองก็รู้จักกันอย่างนั้นนะเหมือนคนปลายท้ายหมู่บ้านอ่ะ เป็นคนอยู่หมู่บ้านหลังสุดอ่ะ รู้จักแค่ชื่อ ให้ความสำคัญเจอก็ทักทายกันอย่างเงี้ย ความว่าความสนิทสนมมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าทางนี้เขาเอ่ยถามขึ้นมาเนี่ยทางนี้ก็ตอบไม่ได้เลยเชื่อเปล่า ขายหน้ามากอ่ะ แล้วก็ยังตอบข้างๆคูๆไปบอกว่าเอ้าเขาจะไปรู้ทุกเรื่องได้ยังไงเขาว่างั้นเอ้าแล้วไปสนิทยังไงไม่รู้ทุกเรื่อง เรื่องใหญ่ๆนะไม่ใช่ว่าเรื่องเล็กๆที่ไหนล่ะไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนี่มันอ้างว่า คุณจะไปรู้ได้ไงว่าใส่ชุดนอนสีอะไรมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ว่าเรื่องใหญ่ๆต้องรู้